สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาพูดมาคุย กันนะครับ เรื่องเหรียญอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่า ราคาซื้อขายเหรียญนั้น แต่ละเหรียญนะครับ ใครเป็นคนกำหนดราคาของเหรียญแต่ละเหรียญว่ามีราคาเท่าโน้นเท่านี้นะครับ ซึ่งมีอยู่แค่สองคนนะครับ ที่กำหนดนะครับ เพราะว่านักสะสมมือใหม่นะครับ ที่เริ่มจะสะสมอาจจะงงอยู่กับเรื่องของราคานะครับ อาจจะไปได้ยินว่าเหรียญแบบนู้น เหรียญนี้ราคาเท่านี้ไปดูอีกที่หนึ่งก็ราคาเท่านี้ ราคาไม่เท่ากันนะครับ แม้แต่กระทั่ง ตามตลาดนัดคลองถมนะครับ ยกตัวอย่างนะครับที่มีแผงขายเหรียญเยอะๆนะครับ เหรียญรุ่นเดียวกันนะครับ สมมตินะครับ สมมติเหรียญนี้นะครับ ถ้าท่านเดินไปเจอนะครับ ที่แผงหนึ่งนะครับ อาจจะขายในราคาห้าสิบบาทนะครับ แต่ท่านดูแล้ว ท่านรู้สึกว่าแพงนะครับ ท่านอาจจะ ต่อราคาพ่อค้าคนนั้นนะครับ อาจจะเหลือแค่ ยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าพ่อค้าคนนั้นไม่ได้ ลงทุน ซื้อมาขายต่อนะครับ อาจจะได้มาในระบบหมุนเวียนได้มาเองนะครับ ก็อาจจะขายให้ท่านในราคายี่สิบห้าบาทนะครับ เพราะว่าไม่ขาดทุนนะครับ นั่นแหละครับผม ผมถึงบอกว่าราคาเหรียญนั้นขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ แค่สองคนนี้เท่านั้นนะครับผม ยกตัวอย่างอีกนะครับ ให้ท่านได้เข้าใจนะครับ สมมติเหรียญนี้นะครับ ท่านเดินไปเจออีกหนึ่งแผงนะครับ แผงหนึ่งอาจจะขายแปดสิบบาทนะครับ แต่เดินไปอีกนะครับ อีกแผงหนึ่งอาจจะขายแค่ ยี่สิบบาทนะครับ นั่นแหละครับผม ท่านอาจจะเจอนะครับ ท่านอาจจะว่าถูกนะครับ เพราะว่าแผงหนึ่งขายทั้งแปดสิบนะครับ แต่ท่านอาจจะไม่สนใจเพราะว่ารู้สึกว่าแพง แต่ท่านมาเจอแผงนี้ในราคายี่สิบบาทนะครับ แล้วก็เหรียญก็อาจจะสวยนะครับ แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าอาจจะพูดเพราะนะครับ แล้วก็ อัธยาศัยดีแล้วก็บริการดีนะครับ พ่อค้าแม่ค้าคนนั้น ตั้งราคาขายไว้ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ สมมตินะครับ สมมติว่าท่านไปเจอ แผงอื่นมาแปดสิบบาทนะครับ แต่แผงนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับ สมมตินะครับ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ใจดี อัธยาศัยดีนะครับ ท่านอาจจะซื้อในราคายี่สิบห้าบาทนะครับ ดีไม่ดี ท่านอาจจะให้ทิปพ่อค้าแม่ค้าอีกสิบบาทนะครับ เป็นสามสิบห้าบาทนะครับ นั่นแหละครับผม ผมถึงว่า ราคา ซื้อขายเหรียญนั้นขึ้นอยู่กับสองคนนะครับ ก็คือคนซื้อและก็คนขายนะครับ ไม่มีราคากำหนดที่แน่นอนนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ จะได้รู้นะครับว่าราคาของเหรียญนั้น ที่แท้ ใครกำหนดนะครับ ไม่มีใครกำหนดนะครับผมกำหนดอยู่แค่สองคนนะครับ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ที่จะพึงพอใจกันในการซื้อขายนะครับ